มา วันนี้เราจะมาเปิด ไอ random box กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าท้าทายระบบ เมื่อวานเห็นคนโพสในเฟซมีคนได้จอขาวเยอะมากนะครับมีคนได้จอขาวเยอะไม่ไม่เยอะมากหรอกก็เยอะประมาณสองสามโพสต์ <laughs> เหี้ยทั้งที่คนเปิดไม่โชว์อีกเป็นหมื่นคนนะครับแต่มีคนโชว์อยู่สองสามคนแล้วเราบอกว่าเยอะนะครับ นะครับวันนี้เราเตรียมมาแล้วประมาณพัน M เราจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นจะเปิดแม่งให้หมดเปิดแม่งให้หมดจนหมดเลย เรามาดูกันว่า หนึ่งพัน M เนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้าง
เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Cabal ราคาถูกได้รับโบนัสสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดพิเศษด้วยนะจ๊ะ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกและไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อนแบตเสื่อมโทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องง่ายๆเลยโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ สิบ บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ จี วี ไอ พี แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด ยี่สิบ บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
ไป ไป เราก็ได้ดันคืนมาก็ก็เจ็บแหละผมว่าก็ผมก็คิดว่าเจ็บแหละแต่ก็อาจจะแบบ ไม่ได้แบบ เยอะ ก็ไม่ได้โดนไม่ได้โดนทั้งทั้งพัน M อะ อ่ะสมมติว่าเราพัน M ใช่ไหมเราอาจจะไปลงดันได้คืนมาสัก พัน M ดาบสามเล่มประมาณเก้าหมื่นเก้าหมื่นถ้าได้ดันคืนผมคิดว่า เอาจริงๆนะผมอะปัญหามันอะ ปัญหาคือแจกเทมปัสไอ้เชี่ยเทมปัสเทมปัสก็คนเขียวผมไม่ค่อยลงถ้าแจกแบบเข็มทิศอเวกแจกแบบแมลงอเวกอะไรเงี้ยผมแม่งยิ้มนะผมจะบอกให้ผมแม่งยิ้มเลยนะแต่แจกเข็มทิศกับไอ้แจกเทมปัสกับขวดเขียวเนี่ยแม่งเซ็งแอบเซ็งอยู่เหมือนกัน มันไม่มีเวลาลงอะครับ ถ้าแจกดันที่บอร์ดได้เนี่ยผมอยากเปิดมากผมจะบอกให้ผมจะเดี๋ยวค่อยเปิดถือว่าเราได้เราได้ลุ้นด้วยแล้วเราก็เอาเอาดันไปลงเนาะ เออไม่เจ็บหรอกจานไอ้เหี้ยใครจะเจ็บเอาจริง ใครจะเจ็บผมถามจริง มันจะเจ็บสักเท่าไหร่กันเชียววะ หืม หืม โหยข่าวจั๊วะ เปิดจนหมดอะ เอาดิ โอเค อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือกูขอฟ้าสักหน่อยได้ไหม มันมีสีฟ้าไหมวะกูถามจริง ไอ้ห่ามันมีสีฟ้าไหมวะ โอ้โห เอาดิ ก็เอาดิ เอาดิมา เราจะไม่ออกไปข้างนอกจนกว่าเงินเราจะเปิดไม่ได้ เราจะไม่ออกไปข้างนอกจนกว่าเราจะเปิดไม่ได้ ไอ้เชี่ย โอ้ย สีแดง สีแดงเหี้ยสีแดงสีฟ้ามาหน่อย เสียท้าทายระบบ ถือว่าเปิดหาดัน คือคือเปิดหาดันนะได้เว้ยจันแต่ผมไม่ชอบดันขวดเขียวกับเทมปัสอะแม่งไม่มีเวลาลงเรารู้กันอยู่แล้วเอาจริงเรารู้มืออยู่แล้วว่าเราลงเราไม่มีเวลาลงเว้ย ข่าวเออยังลองเดี๋ยวรอแดงก่อนไอ้ห่าแล้วเองจะพูดไม่ออก แล้วเองจะพูดไม่ออก เชี่ยโคตรเร็วเลยสัส เร็วมาก เร็วยี่เชี่ยหมดเร็วจังวะ พันเอ็มจ๋าปาลายู เออหมดเออหมดไวไหมไวเนาะ เชี่ยมันหมดไวมากเลยอ่ะ กูยังพูดไม่ทันคำเลยอ่ะ โอ้ โอ้เกาหัวก่อน นี่ เราได้ดันมาสิบหน้าเราได้ดันมาประมาณสิบหน้านี่ประมาณนี้เลยดันประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดได้สิบหกเนี่ย เราได้ดันมาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอันอะดันเจียนอะร้อยหกสิบอันใช่แค่ ร้อยหกสิบอันตกดันละประมาณ ดันละประมาณร้อยสองร้อย ก็ได้คืนมาสองหมื่นสองหมื่นสามหมื่น บวกลบนิดหน่อย <laughs> ใช่ แต่เทมปัสเยอะ น่าจะลงบอลเขียว นี่อ่ะดันเพียบดันเพียบ